นะครับ ก็ ส่วนตัวเดี๋ยวขอขยายความในหัวข้อนี้ก่อนนิดนึงก็คือวิธีที่ดีต้องมีหลายแบบ หมายถึงโดยทั่วไปคนเราก็จะมีความคิดที่ดีอยู่แล้ว แต่มีความคิดหลัก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรขยายไปสู่วิธีการว่าจะทำยังไงให้มันเป็นแบบนั้นไปได้นะครับและที่สำคัญเลยผมยกตัวอย่างเช่นคุณครูสอนนักเรียนในห้องเนี่ย ก็คืออย่างที่เรารู้กันว่าคุณครูเป็นแม่พิมพ์ คุณครูต้องมีวิธีการสอนนะครับ แต่สมมุติว่าในห้องเนี่ยมีเด็กค่อนห้องที่มีหัวค่อนข้างดี คุณครูสอนแป๊บหนึ่งลูกศิษย์ก็ได้แล้ว แต่คราวนี้อีกส่วนหนึ่งล่ะอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในสี่อาจจะหัวไม่ดีสอนแล้วก็ไม่เข้าใจ คราวนี้ทำยังไง ถ้าคุณครูบอกว่าวิธีของคุณครูเป็นวิธีที่ดีที่ดีถูกต้องแล้ว แปลว่า ส่วนหนึ่งก็จะยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นวิธีของครูก็ต้องปรับเปลี่ยนไปสอนอีกวิธีหนึ่งเพื่อให้เด็กที่อาจจะมีความจำที่น้อย หรือมีไหวพริบที่ต่ำกว่าเพื่อนทั่วไปเข้าใจได้ สรุปถ้าสมมุติว่าคุณครูหาวิธีการมาสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละอย่าง ผลออกมาผลสัมฤทธิ์ออกมาก็คือนักเรียนทุกคนเข้าใจสอบผ่านทำคะแนนได้ดีพอสมควรทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ดีหมดนะครับ แต่มันก็จะเป็นวิธีที่ไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อันนี้ก็คืออย่างยกตัวอย่างหนึ่ง อันที่สองก็คือ เขาเรียกผู้ปกครองหรือที่ต้องดูแลเด็กๆที่เกิดมา มันก็เหมือนกัน อันนั้นเรื่องเรียนก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบของคุณครูไป ที่ถ้าสมมติคุณครูอย่างที่บอกแล้ว มีวิธีการหลากหลายที่จะปรับตัวเข้าหาเขา เขาก็ดีในเรื่องวิชาการ คราวนี้เรื่องการใช้ชีวิตล่ะ เป็นยังไงฮะ การใช้ชีวิตที่ดีมันก็มีหลายแบบ คราวนี้เราจะเอาแพทเทิร์นของหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่ง หรือตัวอย่างเปรียบเทียบของคนอื่นแบบใดแบบหนึ่ง มาสอนลูกหลานเรา มันจะถูกต้องไหม ถ้าลูกหลานเราไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ได้หัวดีแบบนั้น มีความอดทนมากแบบนั้น หรือมีไลฟ์สไตล์นิสัยยังไง ซึ่งจริงอยู่ว่านิสัยของลูกมันอาจจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดคล้ายๆเราก็จริง แต่เขาก็จะมีวิวัฒน์ไปตามสิ่งที่เขาไปพบไปเจอหรือประสบการณ์ส่วนตัว เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรงของเขา มันทำให้เขาปรับเปลี่ยนไป ถ้าเราใช้วิธีแบบเดิม มันไม่ มันไม่ผิดที่เราจะคิดวิธีที่ดีที่สุดสำหรับที่เราคิดได้นะฮะ สอนเขา แต่ถ้าเราเห็นว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่ เขาไม่มีความสุขละ มันก็น่าจะปรับเปลี่ยน หรือการดูแลกันเองภายในครอบครัว หรือภายในบริษัท หรือภายในองค์กรอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราทำวิธีนี้แล้ว แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง เราก็ควรที่จะปรับเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าเรายึดถือตัวเองเป็นหลักแล้วทำไป โอเค อันนี้ก็ปูพื้นมายาวพอสมควร แต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้นเหตุของการพูดเรื่องนี้ก็มาจากการได้ดู YouTube เรื่อง Watcher ที่มันทัชใจมากนะครับ หลายเรื่องมาก ตั้งแต่เรื่องสงครามเกาหลี เรื่องบินลาดิน เรื่อง สงครามอ่าวอะไรต่างๆ อันนี้คือปลายทางของ ของความล้มเหลวในวิธีการต่างๆ คือผลผลิตของความคิดของใครคนใดคนหนึ่งที่คิดว่าไอ้วิธีการที่ดีมีแบบเดียว มันจะต้องให้บรรลุเป้าหมาย มันจะต้องให้เป็นไปอย่างนั้น เป็นไปอย่างนี้ ตามวิถีของตนเอง จึงทำให้เหตุการณ์บานปลาย รวมทั้งการเมืองไทยด้วย บางทีเราแบ่งเป็นสองฝั่ง เราคิดขวาคิดซ้ายนะฮะ ไอ้มันไม่มีถูกผิดนะว่าขวาหรือซ้ายเนี่ย ตรงไหนมันถูกมันผิดมันดีกับบ้านเมือง ถ้าเรามองย้อนกลับประวัติศาสตร์ยอมรับว่าในแต่ละแบบมันก็ดีในแบบของมัน ดีในแบบแต่ละภูมิภาค ซึ่งก็พูดเหมือนเดิมว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีทุกอย่าง แต่ตอนนี้มันจะต้องเดินต่อไปการเมืองเราก็เหมือนกัน ถ้าเรามีความคิดที่แตกต่างกัน มันก็ไม่แปลกนะฮะ แต่ว่าอย่าให้ดำเนินไปถึงความ รุนแรงความเสียหาย ถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันจะดำเนินไปถึงตรงนั้น เราก็ต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรรัฐศาสตร์เข้ามาครอบ ไม่ใช่เอานิติศาสตร์เข้ามาดูประมาณนี้ก็คือว่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งในความคิดก็ย้ำจุดเดิมนะครับ ก็คือว่าวิธีการที่ดี และเหมาะสม มันไม่มีวิธีเดียวสำหรับใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นมันอยู่ที่เราปรับเปลี่ยนยังไง ก็คือคนทำคนคิด อันนี้คือหัวใจสำคัญ สุดท้ายไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่คิดวิธีการเป็นคนผู้นำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้พิจารณาเรื่องนี้ไว้ อีกนิดนึงว่าเราหลีกเลี่ยง ความทุกข์ของคนอื่นได้ด้วยวิธีการของเราบางทีเราไปกดข่มเขาเขาก็จะมีความทุกข์แล้วมันก็คงไม่ใช่ความต้องการของเราที่แท้จริงในระหว่างเดียวกันคนที่ ดำเนินการตามวิธีของคนอื่นอยู่ก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงทำความเข้าใจกับเขาว่าเขาอาจจะมีความหวังดีจริงๆที่ปลายทางก็ได้แต่วิธีการวันนี้เขาผิดแล้วเราก็อดทนเชื่อใจว่าวันหนึ่งวิธีการเขาจะถูกให้กำลังใจกับทุกฝั่งทุกฝ่ายนะครับ